เสิร์ฟแล้วให้มัน มันเวลามันวิ่งมันจะวิ่งอ้อมตีอะ เออ จะวิ่งอ้อมไปตีอะ ถ้ามันถ้ามันพี่ว่ามันถ้ามันตีได้มันจะตีหนักมันจะตีมือหนักได้มากกว่านี้ได้ขึ้นไปอีกอะ
ใช่ ใช่
มันแก้ตรงนั้นได้
ยี่สิบเอ็ดแต้มเซตเดียว เออ ได้
มีข้าวเปล่า ส่งดิวะดีกินอะไร ไม่เป็นไรความสวย ยอมได้ จุดมุ่งหมายคืออะไรวะ นี่ไง เอาไปห้อยดิ ไม่มีเรื่องอะไรเลย ไอ้เราเพิ่มความหนักให้ตัวเองอีกอะ
พี่ปอนะฮะ
นี่ ป๊อป
ตีไปเลยลูกฟรี เก็บมาเป็นกรรมการแล้วก็เก็บมา
เออไม่บังไม่บัง ได้ได้ได้ไม่บัง
พุ่ง ลูกพุ่งเหรอ น่าจะพุ่งแหละ ถ้าเป็นหลุนเบ้ยน่าจะพุ่งอ่ะน่ามาดูละ แต่วิถีดีอยู่นะเห็นเด็กมันตีกันอ่ะ มันมีโยเน็กมันมีโยเน็กแท้อยู่อะ ลองล้วงเลย
เบอร์เบอร์ห้าศูนย์ป่ะหรือว่าเบอร์ยี่สิบ
แล้ว
เนี่ยมันชอบนี่
อ๋อ
มันโดนหัวนี่เหรอ
ลูกพุ่งชัวร์เลย
มันไม่รอมันไม่ค่อยรอจังหวะคือมันปัด
ป๊อป ที่มองออกขนาดนี้
หมดเลยมันปัดปัดปัดมันเลย มันปัดหมดเลย คือโดนตรงก็แรงอ่ะโดน
เฮ้ยอย่างนี้ต้องสองหนึ่งนะเนี่ย ป๊อป ป๊อปต้องตีสองหนึ่งกับน้องเนาะ
หนีเปล่า
ลงพอดี ดูเหมือนออกเลย ยังไม่จบ เท่าไหร่
เก้าสองหนึ่ง
โอ้โหตีหัวดานเลยเก้าสอง
โอ้สูสี
ลูกมันตื้อตื้อมาก เป็นตะคิวตั้งแต่
จนเก้าสองแล้วแกก็ยังไม่เลิก
ติดเลยโอ้ยสวยสวย
โอ้โห
ตรงนี้กระชากมันมาก
โอ้โคตรตื้อเลย
ใช่กระชากไงก็ไม่ออก
ปวดหลังชิบหาย คนตกก็ได้คนตกก็ได้เปรียบนะเพราะคนงัดมาไงก็ไม่ดี คนงัดก็งัดไม่ถึงหลัง ถ้าได้ตบอ่ะ
มันต้องตบจังๆจริงๆอ่ะถ้าตบไม่จังก็โดนวางโดนเลี้ยว
เออตบเป็นจังเลย
เก้าสองหนึ่ง ที่กัดจะได้ห้าเกมเหรอพี่
โอ้โห
โอ้ยเสียง่าย
เปลี่ยนเปลี่ยนท่าตัดได้ไหม ไม้สูงหน่อยนิดนึง คือมันเปิดสูงอยู่ เฮ้ย
โอ้ยตบสวยว่ะตบหนักกว่าผมอีก
โอ้โหลงด้วย ลงด้วย
เนี่ยถ้ามันโดนเต็มๆมันจะแรงมากแต่ปกติไม่ค่อยโดนเต็มเลย
จังหวะไอ้นี่มันไง
ว่า วันจันทร์เมื่อวันจันทร์วันจันทร์ป๊อปกับวันนั้นไม่ได้ไปวันจันทร์วันจันทร์มันไป
ถ้าเรื่องเรื่องลูกเรื่องลูกหนัก
มันไปเดี่ยวกับไอ้ฟาง
อ๋อ
ถ้าถ้าเรื่องลูกหนักซินนะกูว่านาซินหนักกว่า
หนักกว่า
แต่ถ้าเรื่องแบบเรื่องแบบลูกแบบบางลูกบางลูกชัวเอยป๊อปชัวร์ว่ะ
เรื่องชัวร์เรื่องชัวร์กว่า มันก็มันเคลียร์ตัวเองได้มันก็แก๊กก็แก๊กออกตัวเองได้
รีบเสิร์ฟไปหน่อย
คือมันเคลียร์เคลียร์หอกไม่เป็น ไปหาเหนื่อยแล้วเสือกเสือกไปเดี่ยว
ซ่าซ่า
ซ่าไงคุณซ่า
เออเนี่ยป๊อปมันน่าเสิร์ฟแบบซินนะเสิร์ฟไปอย่างเงี้ย
มันยังไม่ได้เลยจังหวะ
ป๊อปมันเสิร์ฟพุ่งไงป๊อปมันชอบเสิร์ฟลูกพุ่งออก
อ๋อ
ไม่
ไป
มันเหมือนเหมือนประมาณว่าถ้ามันถ้ามัน
โอ้
โหย
เบี่ยง
ยโดนหมอตบตายว่ะ
เข้าซอกคอ เข้าซอกคอ ลง <laughs> โอ้โห
โอ้
เฮ้ยเอาเว้ย
ไม่ได้เก่งแค่ถ่ายแบบนะ
เฮ้ยตีแบดก็เก่งนะจ๊ะสปอนเซอร์จะเข้าแล้วเนี่ย สามหนึ่ง คลิปคลิปนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นเสื้อโยเน็กนะเพราะว่าเขาจะได้เห็น ว่าเราใช้ไม้โยเน็กโอ้ใส่ไม่ได้แล้วรองเท้าแม่งเพาะมาวิกเตอร์แล้ว สามสัญชาติโอ้สี่สี่ตระกูลเลยอะ ไม้โยเน็กเสื้อหลีหมิง
เออ
กางเกง วี เอส รองเท้าวิกเตอร์ไอ้เหี้ยมีอะไร
โง่ตัวเลย
เออ
อ๋อ
เพราะ นั่น
โอ้ไม่ถึงหลังโลเว้ยตบดีตบดี
ตีวันนี้นี่พักไปสิพักไปหลังปีใหม่เจอกัน
ใช่ไงวันศุกร์ก็ไม่มากันเนี่ยเออวันศุกร์ก็วันอาทิตย์แล้วมึงมาตีเหรอ
นะ
วันศุกร์ที่แล้วมึงมาตีเหรอ
มามา
โดน
เฮ้
เออเอาว่ะเอาว่ะไล่แล้วเว้ยเริ่มไล่แล้ว
ย
ตีทีพักที ไม่มา
โอ้โห
โอ้โหไม่ถึงหลังเลย เออ โอ้ชิบหายแล้ว
อ้าวเอาไอ้เหี้ยมึง โอ้ยเสียวเข่าบุกที่หมายเออ
เต็มหลังมากเลย ไม่ขอได้แค่เก้าผมว่าขอลูกแค่เก้า
มึงไหวพอนะมึง ไม่เสียงที่มันยุบอ่ะเฮ้ยมันเข่า
ถ้าจัดมาก่อน ดีไม่ได้จัดมา วันแข่ง วันเสาร์แข่ง จัดอยู่ โอ้แข่งกระโดดปุ๊บตุ๊บยวบอย่างเงี้ย รู้เรื่องอ่ะ แต่ว่าไม่ใช่มันยวบวะทำไมที่เขาอ๋อยวบ เออ เออโอ้ยวบอ่ะบอกเลยยวบอ่ะยวบพูกเลยอ่ะ
ดูดูฝั่งนู้น
ตรงเนี้ยไม่ไปเลย
ไม่ใช่ลูกไม่ได้
เออ
จะบอกเลยว่าแบบไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ อย่างน้อยต้องเบรกสองอัน
เออ
เจอทีปีหน้าเลยนะ
ตายซะแล้ว นี่ เอ้ยฟางเขาสอนมาแล้วไม่ใช่เหรอลูกเสิร์ฟเขาอะ
เปล่า
โม้ใหญ่เลยสัตว์
จบตั้งแต่ร้อยสิบห้า
นี่ เขาบอกพี่เดียนี่
มันจบตั้งแต่ก้าวแล้วมัน
เออเห็นแล้ว
มีคนลูกเสิร์ฟมา
ระเบิดแล้ว
วิ่งเยอะไง
ใช่
เจอกระชากไง
แต่ว่าเรา
ก็เหมือนเหมือนในการวันจันทร์เนี่ยโดนพี่กระชากนะ
ไม่แต่ที่การนั้นเขาอันนี้เลยนะแต่ผมว่ามันกระตุกไง
อืม เออ
มามันมัน
โดนพี่กระชากรายการอ่ะมันเล่นไปเลย
เล่น
ลูกตื้นมันกระชาก อืม
ที่
มันเจ็บ
โอ้ย
ตบหนักว่ะ ตบหนักว่ะ
หนึ่งห้า
อืม มันพันสองธนงศักดิ์หรือเปล่าเนี่ย
หนึ่งเก้าเก้า
เฮ้ย เนี่ยต้องมาซ้อมปั่นหยอดด้านหน้าเหมือนสองปึ๊บแล้วถอยสองเก้าหนึ่งสองสาม
เปี้ยง
ผมเหยียบเลย แต่ก่อนแต่ก่อนไปซ้อมแบบพี่โดมแบบที่ที่มนพักอะโอ้ยไปนั่งดูแบบตอนก่อนไอ้ทีมก็อยู่
พี่กบ พี่กบหนึ่งแปดสอง
ทีมมันสอน
พี่กบจะมาเฉพาะวันพุธใช่ไหม
เหยียบกันนะ ยิงแล้ว โดนสอง
ขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลา
อัดยัดเลย พี่โดม ไอ้ทีมอะต้องปล่อยให้มันไปอยู่สมาคมอะ
ถ้าเปิด
พี่โดม
หนึ่ง
เรดาร์แล้ว
อะไปอยู่ให้มันไป
เก้าเก้า เลขสวยนะหนึ่งเก้าเก้านี่
แต่พอไอ้สองมาปั๊บเออมีคน
หนึ่งเก้าเก้า
ถ้าเปิดเรดาร์แล้ว
เห็นว่าทีม เจอลูกนี้
ชั่วโมงขึ้นไม่มา
ทีมที่จะมีแค่สอง
หนึ่ง
โดม
เปี้ยง
โอ้โห
พี่หมอโทษทีพอมันพอมันตื้อแล้วเรามันระแวงแล้วเราแพ้ตั้งแต่ตรงนั้นแล้วผมรู้ตัวแล้วโทษที
คุณไม่ได้ ทีมไปเยอะแล้วก็ลงหมดเลย
แต่ว่า
หนึ่งเก้าเก้า
แต่ว่าน้ำมันก็หมดเร็วตกอย่างนั้น
ก็มันถึงว่าเล่นได้แค่นี้
สองเซตพอนะอย่าไปเซตสาม
เออ
คุณหมอโอกาสแพ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ทำไมป๊อปไม่เสียลูกตา
ใช่
หลังไม่อยากซ้อมแล้ว
เป็นสามมันก็หมดตลอด
ตีเลย โอ้ยก็พี่เถียงกันอ่ะ ไม่มันตีอ่ะ ไม่มันตีไปเล่นลูกยากเกินไปพี่ป๊อปอ่ะเวลาม้วนเวลาเลี้ยวอ่ะ
ดีแล้วมาเล่น ซีรีส์
แทนที่จะหยอดง่ายๆให้เขางัดมาหยอดง่ายๆเขาก็วิ่งเข้าตูดแล้ว
ตอนนั้นอ่ะ ตอนเดิม ออก เออเป็นยาวเลยเนี่ย ออกดอกเลย
ตบนี่นานๆมาทีนะ
เอาให้เอาให้เข็ด
เริ่มจะเจ็บ
ไม่เหมือนเจอลูกยากลูกไอ้นี่ไงตัดยอด
อ๊อดอย่างอะไรวะเนี่ย เออโอ้โห้
เอ ยสวย
เฮ้ยเหมือนกูเล่นจอยนี่เลยอ่ะ
มายี่สิบมาเลย
เออมาเลยอ่ะโอ้โหกด
เนี่ย
นี่ก็สามเกมแล้ว
เสียงกดเสียงเก
ไอ้ที่ก่อนหน้านั้นอีกไม่รู้เท่าไหร่
เดี๋ยวให้หยุดยาวสองอาทิตย์
เกี่ยว
เจอทีหลังปีใหม่
ถ้าเป็นวินนี่ก็คือเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เจอทีปีหน้า
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงจ่ายแล้วยิง
เออ
จ่ายยิงโหกดข้อห้าไปนะห้ามเลี้ยงมาแล้วจ่ายยิง
พี่หมอถือว่าชนะไปเอกฉันท์ค้านสายตากรรมการ
บอกแล้วว่าตีแบบเนี้ยมันอยู่ที่แรง
นี่ดิ
สวัสดีครับพอพอตูนตะคริวขึ้นจะจับที่คิ้ว
ยี่สิบเท่าเหรอ
โหดมาก
เฮ้ยสูสีว่า
เอ้านักกีฬาเวลาแข่งอะพี่มันก็ต้องอย่างนี้
นี่เขาสมานฉันท์เขาเพื่อนกัน
เฮ้ยสู้ก่อนยี่สิบเท่า
อะไรเนี่ย
เนี่ยไม่ต้องยิงก็ได้ ได้ไปเราชนะตัดสิน
ยังสู้ไง
ไม่เป็นไรเล่น
เดี๋ยวนักสู้
พอเล่นได้ใช่
เออถึงถึงจะกู้พี่หมอแล้วรู้ตัวว่าแพ้แน่นอนเนี่ยก็ต้องสู้เนี่ย
ใช่ใช่ ไม่เอา กูเดินออกแล้วกูไม่เอา เดี๋ยวอาจารย์สั่งครับ
ก็เล่นให้
มันคือคือมันประคองได้มันไม่ได้
ไอ้สัตว์เอ้ยคอกูกระตุกเลยเนี่ย
ขาไง
อ่ะยี่สิบเอ็ดยี่สิบโอ้โหไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้เก็บหมดแล้วใช่ไหม
อะไรพี่จ่ายแล้วจ่ายแล้วพี่
สแกนหมดแล้วใช่ไหมจำแล้วใช่ไหม
ส่งไปในกลุ่มแล้ว
อ๋อจะไปไหนเชียงใหม่เหรอ
ภูกระดึง เขาเปิดแล้วพี่เขาผลักดันช้างเข้าป่าแล้ว
เออวางเอออะไร
เออยี่สิบเอ็ดเท่า
รู้ว่าเขาตีแบ็คไม่ได้ก็ยัดแบ็คเยอะๆนี่โค้ชบอกกันนะเนี่ย
เขาบอกไม่ทำพี่ เขาลงมติแล้วไม่ทำ เขาบอกว่าเดี๋ยวคนพื้นที่ไม่มีงาน
ประเทศไหนๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นน่ะเวลาไม่สบายเป็นอะไรเนี่ยกว่าจะลงมาได้นะ
ใช่ไม่แต่ว่า อ่า
ยี่สิบเอ็ดเท่าอีกสองแต้ม
หกชั่วโมง
เดี๋ยวเอาไปถึงสามสิบเลย
ใช่ เอาไม่แน่เลยเลยก็ขึ้นไปเที่ยวแล้วก็ลงมาทำงาน
เนี่ยหมดเวลาพอดีเนี่ย
ว่าคนพื้นที่เขาประท้วงไงแต่
กำจัดคนที่จะนอนอ่ะ
แต่คนกรุงเทพอ่ะเขาอยากให้ทำแต่คนพื้นที่เขาประท้วงเขาไม่ให้ทำเพราะว่ามันจะไม่มีรายได้
ได้ตรงไหนคนไปเยอะก็มีรายได้เยอะแยะ
ก็ร้านค้า
คนไปเป็นความเสริมรายได้
ใช่ที่ไรหนึ่งรายได้ระหว่างทางมันจะมีร้านค้า
เฮ้ย
แล้วสองคือลูกหาบ
เฮ้ย มันไปสองลูกนะ
สมมติว่ามันมีกระเช้าเนี่ยคนก็จะไม่สร้างลูกหาบ
ไม่ต้องไปขายข้างบนขายข้างล่าง
อ๋อ
โอ้โห
นั่นแหละก็ไม่มันมีระหว่างทางที่เป็นชุมชน
ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
เฮ้ย
เลยระหว่างทาง
สูสีจริง
ถ้าสมมติว่าขึ้นกระเช้ายาวเนี่ยคนก็ไม่ซื้อแล้วและอย่างลูกหาบเขาตกมาลูกหาบ
สูสีจริง อะไรวะน่ะ
ร้อยคนเลยนะนู่น
เร็วจะจบแล้วให้จบก่อน
เขาก็เลยแบบประท้วงไงว่าแต่คนกรุงเทพอยากให้ทำเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่ได้ขึ้นไปได้ แต่ผมเชื่อว่าอนาคตอ่ะอนาคตจริงๆนะก็น่าจะมีแหละ ถึงเท่าไหร่ ห้าร้อยสามสิบ แล้วกินน้ำน้ำด้วยมีปะ ไม่ไม่เอาห้าร้อยสามสิบก็ห้าร้อยสามสิบ
ออก
สามสี่ห้า
ยี่สิบสองเท่าใช่ปะ
หน้าหนาวนี่ตีตีแบตไม่มันเลย
สามเท่าสามเท่า สามเท่า สองครับ สามสามสองสามสอง ลูกเดียว
พี่กบไปไหนอ่ะ
อย่ายอมอย่ายอมหนีอย่ายอม
เอาอยู่บ้านเหรอ อ๋อ เพราะผมหยุดยาวไงผมหยุดผมหยุดเก้าวันเนี่ยหยุดตั้งแต่วันวันวันอาทิตย์ไปกินเปิดคือวันจันทร์ที่หกเลย
กะว่ามันตัดแน่มันจะตัดตามพี่แหละ
กูจะรั่ว กูจะรั่ว
อ๋อวันวันจันทร์สามสิบมันทำงานเหรอผมหยุดแล้วไงสามสิบผมก็หยุดแล้ว ใจร้อนใจร้อนใจร้อน
สี่สามสี่สาม
ใจร้อน
โอ้ยจะตายใจจะขาด
วัยรุ่นกันอย่างเงี้ยแหละใจร้อน อ้าวซีเป็นไรอ่ะ
ใจจะขาด
อย่าดมอย่าลมสมองนะ
เนี่ยปื้มหงไทยไปสี่ห้าปื้มแล้วเนี่ย
เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ใช่รุ่นเดียวกันอ่ะตินดูแก่แก่เนาะ
เฮ้ยบ้าไอดอลได้เลย
เฮ้ยแกเกิดอะไรมันพูดไปแถวนี้แกเกิด
มัวจะถ่ายแบบเมื่อกี้
เออไม่ยอมมาตีแบบถ่ายแต่แบบ
เออ ท่าไหน
กันทีกันทีกันทีป๊อปป๊อป
เจอกันอีกทีปีหน้าเลย ขอเปิดวันที่หก
หกวันที่หกเลยพี่
ปีหน้าเลย
ไอ้ ไอ้โดนเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ขอไปตามพี่ก่อน